นุกกี้เต้นเหรอ
เปล่ายุงกัด
เต้นด้วยยิ้มด้วยสิ รู้ไหมว่าช่วงนี้เป็นช่วงอะไรไปด้านลิงแล้วจ้ะลิงแล้วจ้ะ
อ๋อ ไม่ใช่เหรอ
ลิงแล้วจ้ะลิงแล้ว
ก็ฉันนึกว่าฉันมางานวัดไง
พูดถึงวลีฮาในวันนี้ดีกว่าแก
มันก็ต้องช่วงวลีหอ
วลี ฮาซ่า
จ้า ราตรี ลืมมะเนี่ย
นิดนึง ขอใหม่ไหม
ไม่ใหม่แล้วฉันเหนื่อยพูดไปนำเสนอมันเป็นงานของเธอ
โอเค วลีฮาในวันนี้นะครับผมขอเสนอคำว่า
ว่า
ถึงไม่หล่อเท่าณเดชน์แต่ความลามกจกเป็ดไม่เท่าผมหรอกครับ เห็นไหม
ถึงไม่หล่อเท่าณเดชน์ เดี๋ยวก่อนนะ
ดูคลิปด้วยกันไหม มีคลิปด้วย
อย่าเลย
ฉันชอบอ่ะ
คลิ ปนี้เขาแอนตี้อย่าขอร้องหนังหน้าเธอมันก็สู้เขาไม่ได้อะไรก็สู้ไม่ได้ความลามกจกเบกก็เยอะมาก
เนี่ยหล่อๆล่ำๆเนี่ย แต่ความฟิตฉันเต็มร้อยนะ
จะมาพูดเฉยๆไม่ได้วิดพื้น300
เอาแล้วไงอ่ะ
ทีปฏิบัติ
อย่าเหอะอันนั้นทหารแล้ว
เอา
ทหารโดนลงโทษแล้ว200อ่ะเอาแค่100เดียว
เอาปฏิบัติ
โอ้ยอย่าเหอะ อย่าเหอะ
ตอนนี้หลีด
อย่าเหอะ เดี๋ยวเว้นหัวกันเอาสำหรับแฟนคลับของเราสองคนนะครับถ้าอยากติดตามพวกเราสองคนแล้วก็
ติดตามมี2ช่องทาง
มี2ช่องทางนะครับที่
ช่องทางที่1 คือ
Facebook นะครับ
ที่
ซาราตี
สะกดยังไงอะ ZARATR
ZARATEE
อุ้ย
อะไรนะ
ฉันยันมันตกได้ไหมเนี่ย
อะไรนะอะไรนะ
อย่าสอได้ปะนี่สอมาก
อะไรอะไรอะไรอะ
ZARATREE
สเปล TREE นั่นเอง
Yes
แหม
หนังหน้านี่ไม่ได้จริงนะ
สำหรับอีกหนึ่งช่องทางเลยยะ
YouTube ค่ะ YouTube ก็สะกดเหมือนเดิม Search เหมือนเดิมก็จะสามารถดู episode อื่นๆของเราได้
ใช่
สามารถดูย้อนหลังได้อันไหนพอใจไม่พอใจก็ดูไปเถอะ
ใช่ หรือว่าเข้าไปกดไลค์ก็ได้นะครับหรือว่าเข้าไปติชมรายการก็ได้นะครับ
รวมถึง
รวมถึง
การเล่นเกม
ถูกต้องแล้วนะครับ
ช่วงเล่นเกมอภินันทนาการจากเจ้าของสถานที่ 108สถานที่ที่เราไปบุกตะลุยมา
ใช่ เป็นช่องทางง่ายๆเลยนะครับนะ
ใช่
สมัยนี้
ถ้าเกิดอยากจะให้เปลี่ยนพิธีกรก็สามารถบอกได้ที่หน้าเพจแล้วก็จะเปลี่ยนให้เลย
โอ้ยอย่าเหอะเพิ่งมาเอง
เหรอ
<laughs> เพิ่งมาเอง
เพิ่งมาฉันว่าถ้าเกิดเทปหน้าเธอยังไม่มีการพัฒนาฉันจะตัดเธอออก
ยังไม่ได้ถึงหมื่นเลยอ่ะอย่าเพิ่งลา
บ้าเหรอฉันจ้างเธอเทปละ12,000ไหมเหรอ
โอ้ยอย่ามาเหอะ
ลูเฟียส ได้แค่นั้นแหละ
แค่200เองไม่ใช่เหรอ
<laughs> น่าเกลียดเอาเรื่องจริงมาพูด ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณสถานที่ดีๆร้านอาหารเรือนไทยไซงาม
ครับ เรือนไทยไซงามด้วยนะครับ
ที่อุปการะคุณนะคะเป็นผู้อุปการะเนอะ
ใช่
ไหนจะมอบของรางวัล gift voucher มูลค่า500 บาทสำหรับ
รวมถึงอาหารอร่อยๆด้วยนะครับใช
ใช่ค่ะให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนะคะอีกอย่างหนึ่งก็แบบต้อนรับอย่างดีเนาะ
่ ต้อนรับทั้งสาวสวยเอ่ยอะไรเอ่ยทั้งน้องพิตตี้ข้างหน้า
อะไรเอ่ยคืออะไร อะไรเอ่ยคืออะไร
อะไรเอ่ยคือต้องคิดเอง
หรอฉันก็จะ
แกต้องมีสมองคิดเองบ้างอะไรบ้างโอเคไหม
ฉันคิดมาตั้งแต่ต้นรายการยันจบรายการนะ
อ๋อ ต้นไหน ต้นหน้าหรือต้นบน
บ้าฉันจะบอกว่าฉันคิดมาแบบว่าสมองฉันใช้การเยอะมากแล้วตอนนี้คือฉันเออแล้วมันเริ่มจะ
อ่า
hangover แล้วก็ต้องขอขอบคุณ เมืองเหล็กคิดถึงเหล็กให้คิดถึงเมืองเหล็กนะคะที่เป็นผู้อุปการะคุณของเรามาอย่างดีคืนนี้นอนฝันดีราตรีสวัสดิ์เจอกับพวกเราในอาทิตย์หน้า
ครับผมครับ
Goodbye ค่ะ
Goodbye ครับรักทุกคนนะครับ
จะไม่รักก็แกนี่แหละ
อุ้ยเหม็นว่ะ
อะไรเหม็นอะไรทำหน้าดีๆอย่าเอาออกบ้าเหรอที่บ้านไม่มีใช้ที่บ้านใช้สารส้ม
<laughs> ที่ทาโคโลเลยบ้างไหมเนี่ย อุ้ย สมัยก่อนเขาต้องใช้
ก็สารส้ม
สารส้มนะ
ก็นี่ไงเอาไปแขวนแต่ฉันจะบอกว่านอกจากนั้น
แล้วรู้ได้ไงว่ามันเปรี้ยว
ไม่ ก็เธอได้กลิ่นไหมแต่ฉันจะบอก
ไม่ใช่
ไม่พี่จะบอกว่านอกจากเอาทาวงแขนได้เอาทาหนังหน้าคุณน้องได้เป็นสารกันบูดอย่างดี
ฉันได้เคยลองชิมนะจ๊ะ รวมถึงขาหนีบคุณเจด้วย
บ้า อย่าเอามาอย่างนี้ไม่ดีมันไม่เหมาะเจาะไปแล้วค่ะคุณผู้ชมอย่าฟังน้องคนนี้เมาส์มอยเลยไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายไป
เออ โอเคไป โอเคโอเคไปละ ไปคนละทางได้ไหม
ได้ ทำก่อน
เนี่ยกบอร่อย เดียวนิดเดียวนิดเดียว
เขาอร่อยจริงนะอร่อย
หนูขอร้องให้หนูกินอะไรก็ได้อย่าให้หนูกินขนมเลยหนูกลัว
อร่อยจริง
เนื้อมันขาวมากเลยนะ
หากินยากนะแก
เอาเลย หนูกลัวจริงอะไรจริงนะยำกบอ่ะ